เฮ้ย ย่า เฮ้ยภาวะของเราท่านทำได้ยังไง เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย
เห็นทีคงต้องปรับทัศนคติกันชุดใหญ่ รวมทั้งพี่น้องของเจ้าทั้ง8ด้วย <laughs>
โอ๊ยปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะโอ๊ยปล่อยแล้วนะ
ป้องกันไม่ให้เด็กดื้ออย่างเจ้าหนียังไงล่ะ
เจ้าบังเว้นแล้วก็ปล่อยแล้วสิปล่อยเราบอกมาให้ปล่อยแล้วรู้นะท่านได้ยินแกล้งไม่ได้ยินเหรอ
<laughs> หมดแรงแล้วเหรอ
กับแค่เชือกมนต์ขั้นต้นทำไมเราต้องหมดแรงด้วย
ท่านเทพมุกดา
รู้จักนามเราด้วยหรือ
การที่จะรวมพวกเจ้าให้เป็นหนึ่งได้ ก็ต้องผ่านการฝึกฝนก่อน
คิดว่าเวทมนต์ตื้นขืนเช่นนี้จะกักขังเราได้อย่างนั้นหรือ
ข้าเคยรู้จักคนอย่างเจ้า เย่อหยิ่งแบบนี้ละ เขาคนนั้นเป็นคนไหว้วานข้าเอง
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา คือสาตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย